ถ้าเป็นบ้านเนี่ยซื้อที่ถ้าซื้อใหม่แล้ว ถ้ามันอำนวยความสะดวกไปมากขึ้นในเรื่องของค่ารถหรือว่าการเดินทางไปที่อื่นที่มันไกลๆประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปหนูว่ามันมันก็ดีนะถ้าเกิดเราลงทุนทีเดียวเพื่อที่จะแบบซื้อบ้านหลังใหม่ที่มันประหยัดส่วนอื่นไปแทนอะ
บ้านผมซื้อครับอยู่กับพ่อกับแม่ครับผมถ้าช่วงนี้ผมว่าไม่ไม่น่าจะมีบ้านน่าน่าจะเป็นเช่าบ้านน่าจะดีกว่าผมว่าแบบเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีด้วยครับหลายอย่าง แต่ค่าที่มันก็แพงเอาแพงเอาเรื่อยๆครับผมว่า
ไม่ซื้อครับ ยังไม่อยากสร้างหนี้ถ้ามีบ้านมันก็ต้องจ่ายหนี้ทุกเดือนทุกเดือนครับผมเก็บตังค์ดีกว่า เก็บตังค์ไปลงทุนดีกว่า
เคยเห็นที่สิงคโปร์เข้ามาที่เขาจะมีโครงการ H เอช ดี บี น่าจะชื่อนี้แล้วเห็นเขามีการจัดที่อยู่อาศัยเพื่อ ของเขาจะมีปัญหาเรื่องประชากรไอ้ตรงนั้นน่ะเขาเพิ่มประชากรโดยการสร้างที่อยู่อาศัยที่สนับสนุนว่าแบบอ่ะถ้าคนมีลูกคุณจะได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้นะหนูว่าอันนี้ก็เป็น case study ที่ที่ดีนะ
เมืองที่ยิ่งใหญ่ ฉันอาจไม่ใช่คนสำคัญ แค่ใช้แรงแบกความฝันเป็นฟันเฟือง เป็นคนเล็กๆในซอกหลืบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตรงประเด็นเที่ยงวันช่วงเวลาของความ Active วันนี้อยู่กับผมรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่านะครับคุณผู้ชมครับการมีบ้านที่ไม่มั่นคงหรือว่าการเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยครับถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการกลายเป็นคนเสี่ยงจนนะครับซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับโดยปัจจุบันนี้ก็มีเด็กจบใหม่หรือว่า first jobber หลายคนนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานหลายคนก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อบ้านหรือว่าคอนโดนะครับเพราะว่าไม่อยากที่จะมีหนี้ก้อนโตตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตในการทำงานแต่ถ้าถามว่าหลายคนเลือกวิธีไหนหลายคนเลือกวิธีการเช่าอย่างที่ได้สะท้อนไปเมื่อช่วงต้นรายการนี้นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยแหละครับการที่จะต้องมาอยู่ในที่พักอาศัยราคาถูกก็ต้องแลกมากับการเดินทางแลกมากับการอยู่ไกลจากสถานที่ทำงานของตัวเองครับแน่นอนครับว่าปัญหาที่จะตามมาก็คือเรื่องของภาวะความเครียดเรื่องสุขภาพจิตรวมไปถึงการต้องแลกกับคุณภาพชีวิตที่ตามไปด้วยครับ คุณผู้ชมครับ The Active ได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่บางคนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่พวกเขาพบเจออยู่นะครับพวกเขาให้นิยามคำว่าบ้านของมนุษย์เงินเดือนว่าเป็นที่พักที่ขนาดไม่ใหญ่มีราคาถูกเพื่อให้พอมีเงินเก็บครับ ตัวอย่างอย่างเช่นเตนะครับหนึ่งในคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำงานได้ไม่นานเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดครับที่เรียนจบแล้วก็เลือกที่จะมาหาโอกาสทำงานในเมืองใหญ่เหมือนกับเด็กต่างจังหวัดหลายๆคนนะครับซึ่งเตก็มีห้องพักที่อยู่ใกล้ที่ทำงานเป็นห้องเช่าราคาถูกขนาดเล็กเพราะหวังที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ โดยภายในห้องของเตก็มีเพียงฟูกที่ใช้นอนโต๊ะตัวเล็กๆสำหรับวางของและทำงานในห้องครับบางครั้งก็ต้องนำกลับมาทำต่อที่บ้านราวแขวนเสื้อผ้าและกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบเตตั้งใจเลือกที่นี่เลยนะครับเพราะหวังว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ด้วยสภาพแวดล้อมในห้องไม่น่าอยู่ไม่เอื้อต่อการนั่งทำงานและการพักผ่อนก็เลยทำให้เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับค่าเดินทางไปหาที่นั่งทำงานข้างนอกหรือก็อาจจะเป็นการเลือกทำงานในร้านกาแฟ Co-working Space ซึ่งก็ตกเดือนละหลายพันบาทซึ่งบางครั้งก็เจอกับปัญหาเงินเดือนชนเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งเตก็มองว่าเขาเหมือนกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่มองว่าห้องเช่าเป็นเพียงสถานที่ที่แวะผ่านเข้ามาเพื่อที่ตัวเองจะได้สามารถเดินต่อไปยังที่อื่นๆได้โดยไม่ต้องเรียกมันว่าบ้านหรือว่าที่พักแต่เพราะว่าไม่มีทางเลือกครับแล้วก็ถ้าทำได้ก็อยากจะกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับและก็เชื่อว่าคุณภาพชีวิตพวกเขานั้นจะดีขึ้นได้และอาจจะมีเงินเก็บมากกว่าอยู่ในเมืองแต่ก็ต้องยอมรับนะครับความจริงว่างานบางงานหรือว่างานที่อยากทำอาจไม่ได้มีอยู่ในต่างจังหวัดซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่ที่คาดหวังที่จะมีความหวังนะครับแล้วก็อยากจะมีที่อยู่ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแต่ก็มีอีกหลากหลายปัจจัยที่จะต้องแลกมานะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าด้วยราคาของที่อยู่อาศัยนะครับที่ดินที่มีราคาสูงมากยิ่งขึ้นจากการเติบโตของเมืองที่นำมาปรับใช้ในเชิงของการพาณิชย์มากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้อสังหาริมทรัพย์ในเมืองนั้นมีราคาสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าจะอยู่ใจเมืองย่านธุรกิจแบบนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคนคงจะต้องสู้กับราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยละครับหรือว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็จะต้องไปอยู่ในห้องที่มีขนาดเล็กอย่างที่เตอยู่นะครับซึ่งก็จะไปกระทบกับคุณภาพชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นในการทำงานเลยครับ คุณผู้ชมครับแนวโน้มแบบนี้ก็เลยทำให้ผู้มีรายได้น้อยถึงจะทำมาหากินอยู่ที่ย่านใจกลางเมืองแต่ก็มีโอกาสหรือมีความสามารถลดลงที่จะซื้อนะครับที่อยู่อาศัยแล้วก็คุณภาพที่มีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยกลางเมืองลดลงอย่างต่อเนื่องผลของราคาที่ดินแล้วก็ที่อยู่อาศัยที่สูงขึ้นทำให้มีแนวโน้มอัตราการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยของครัวเรือนของกลุ่มรายได้น้อยในเขตเมืองมีโอกาสที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ แต่ปัญหานะครับที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยในชุมชนแออัดในเมืองใหญ่ก็ใช่ว่าจะลดลงครับคุณผู้ชมแต่อาจจะมีทิศทางที่จะกระจายในเมืองใหญ่ที่จะกระทบกับคุณภาพชีวิตและก็ความมั่นคงในที่อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นักวิชาการอิสระด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมือง ฉายภาพตลาดอสังหาริมทรัพย์ให้เห็นนะครับว่าความต้องการที่อยู่อาศัยของประเทศเวลานี้นะครับมีอยู่ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน หน่วยด้วยกัน โดยครึ่งหนึ่งของการโอนกรรมสิทธิ์นะครับจะกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลส่วนที่เหลือกระจายตัวอยู่ในเมืองใหญ่ครับสิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยครับแต่เมืองใหญ่อย่างเช่นเชียงใหม่ก็ต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันแต่การเข้าถึงที่อยู่อาศัยกลับเลวร้ายลงนะครับหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่มีรายได้น้อยที่ขอสินเชื่อยากนะครับยังรวมไปถึงคนชนชั้นกลางด้วยที่ธนาคารมองว่าหากไม่มีทั้งหลักประกันและก็เครดิตการอนุมัติคงเป็นไปได้ยากท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับธนาคารก็จำเป็นครับที่จะต้องรักษาระดับความเสี่ยงของตัวเองด้วย ให้คุณผู้ชมไปดูข้อมูลนี้หน่อยนะครับมาจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจะพบเลยนะครับว่าตัวเลขติดลบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับขยับขึ้นมาก็เฉพาะในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั้งในแนวราบและอาคารชุดเป็นบวกที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบแปด หน่วยนะครับจากนั้นก็เป็นลบมาโดยตลอดมีการโอนกรรมสิทธิ์สูงสุดไม่เกิน สามแสนหกหมื่น กว่าหน่วยครับขณะที่สินเชื่อที่อยู่อาศัยบุคคลที่ได้รับการปล่อยใหม่ก็มีแนวโน้มลดลงไปด้วยเช่นกันครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเลยเรื่อยจนถึงมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะที่ตลาดที่อยู่อาศัยก็แปรเปลี่ยนไปตลาดบ้านหรูราคา สิบ ล้านขึ้นไปนะฮะก็เติบโตกันอย่างต่อเนื่องขณะที่ตลาดบ้านคนที่มีรายได้น้อยต้องบอกว่ามีสัดส่วนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือจำนวนเนี่ยคิดเป็น สองพัน หน่วยก็ทำให้ผู้มีรายได้น้อยหลายคนต้องหันไปพึ่งคอนโดมิเนียมที่มีราคาต่ำกว่าซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับบริบทของคุณภาพชีวิตพวกเขาซึ่งจริงๆที่ผ่านมารัฐบาลก็พยายามนะครับที่จะแก้ปัญหานี้ผ่านกลไกอุดหนุนหรือว่าการสงเคราะห์ผ่านโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเอื้ออาทรแต่ก็ล้มเหลวครับเพราะขาดการสำรวจจากความต้องการที่แท้จริงนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับการเข้าถึงที่อยู่อาศัยของคนในรุ่นปัจจุบันรวมถึงคนรุ่นก่อนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันต่างกันตรงที่ตรงพฤติกรรมนะครับก็คือมีไลฟ์สไตล์นะครับที่ค่อนข้างที่จะไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีบ้านซื้อบ้านได้สำเร็จนะครับคือการทำให้เข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงเนี่ยก็ทำให้รูปแบบการทำงานหรือว่าการที่จะส่งเสริมการมีบ้านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับอดีตรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ระบุนะครับว่าที่อยู่อาศัยในเขตเมืองทำเลใกล้รถไฟฟ้ามีราคาสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากซึ่งคนรุ่นใหม่นะครับก็มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบใช้ชีวิตในเมืองจำเป็นที่จะต้องยอมจ่ายเพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตและส่วนใหญ่นะครับก็เป็นการเช่ามากกว่าการซื้อซึ่งสอดคล้องไปกับรายได้แต่ในอนาคตครับคนกลุ่มนี้จะขยับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการเข้าถึงที่อยู่อาศัยตามรายรับ แต่ก็จะเป็นการที่จะทำให้เจ้าของที่นั้นอยู่อาศัยในเมืองได้ก็อาจจะอยู่ยากอยู่ดีนะฮะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ในอนาคตที่ต้องเตรียมรองรับครับ
ราคาของที่อยู่อาศัยในกลุ่มบริเวณที่เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันแพงมากนะครับมันแพงขึ้นมากนะครับจากเดิมเนี่ยเราจะเคยเห็นอยู่สัก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ต่อตารางเมตรถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่ที่แสนสองถึงแสนห้าแปลว่าบ้านที่เคยซื้ออยู่สามสิบตารางเมตรนะสักสองล้านบาทเนี่ยนะครับผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณสัก ตกประมาณสักร่วมๆหมื่นบาทนะครับจะกลายเป็นประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อันนี้หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งก็เทียบเท่ากับเงินเดือนเขาทั้งเดือนอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นคนที่เริ่มดูและซื้อบ้านเนี่ยอายุเนี่ยลดลงนะครับจากเดิมที่เคยซื้อประมาณสักสามสิบปลายถึงสี่สิบหรือประมาณสามสิบต้นๆเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยดังนั้นก็สอดคล้องกับ วิถีที่เราต้องมองเผื่อเขาในอนาคตว่าคนกลุ่มนี้ในที่เป็น first jobber ในวันนี้เนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเขา มองหาบ้านของเขาเองนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงให้เขาเข้าสู่นะครับโอกาสการมีที่อยู่อาศัยของเขาได้
ส่วนทางด้านหัวหน้าโครงการขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำระดับจังหวัดหน่วยบริหารจัดการกองทุนเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับก็เห็นว่าโจทย์นี้ที่จะแก้ได้หากมองถึงรูปแบบการเข้าถึงที่อยู่อาศัยในรูปแบบสิทธิ์ที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะสิทธิการเช่าเพื่อรองรับคนรุ่นใหม่ครับ
คิดว่าการออกแบบระบบเนี่ยสำคัญในคนรุ่นใหม่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะออกแบบให้มันมีความหลากหลายของการเข้าถึงที่อยู่อาศัยหรือการเข้าถึง property เนี่ยได้มากขึ้นเราอาจจะเช่นปกติเช่าเราศูนย์เปล่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีการเช่าที่อาจจะมีอัตราการลดลงของการเช่นต้อง maintenance ตึกต้องมีลักษณะต่างๆที่ออกมาแต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดเราเช่าเกินสิบปีเราอาจจะสามารถเอา property เนี้ย เงินเป็นเงินกลับมาได้บางส่วนผมคิดว่าอย่างน้อยก็ทำให้เกิดระบบการสะสมไอ้เงินบางอย่างของของของผู้เช่าได้ครับเช่นอย่างที่บอกในเด็กของคนรุ่นใหม่ที่อาจจะมองว่าอาอาจจะได้สิทธิ์เช่าในการอยู่หรือสิทธิ์ในการอยู่จนจนมีสิทธิ์ตลอดชีวิตนี้เขาก็อาจจะมองอีกวิธีการหนึ่งซึ่งอาจจะก่อให้เกิดรูปแบบใหม่ๆของที่อยู่อาศัยที่จะรองรับคนต่างรุ่นกัน
สำหรับข้อเสนอในเชิงนโยบายนะครับรัฐก็จำเป็นที่จะต้องมีความจริงใจและก็ใช้กลไกการตลาดเข้ามาสนับสนุนนะครับเปลี่ยนจากวิธีการเดิมที่เป็นการสงเคราะห์แต่ให้ทันกับปัญหาใหม่ๆโดยการแก้ทั้งระบบทั้งกฎหมายแล้วก็การเงินรวมไปถึงบทบาทของท้องถิ่นด้วยครับ คุณผู้ชมครับนิทรรศการเท่าหรือเทียมเส้นทางความเหลื่อมล้ำคนจนเมืองนะครับที่จัดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการนำเสนอเพื่อให้คนที่ไปร่วมกิจกรรมนะครับได้เห็นภาพของปัญหาความเหลื่อมล้ำก่อนที่จะนำมาสู่ปัญหาความยากจนนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากการจะไปชมนิทรรศการนี้แล้วนะครับจะเป็นของคนทั่วไปแล้วก็ยังมีการเปิดพื้นที่ให้สื่อมวลชนนะครับได้เข้าไปร่วมดูในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยว่าจะมีมุมมองที่ต้องการนำเสนอทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรเป็นโจทย์ยากและอะไรต้องไปต่อในฐานะของสื่อมวลชนด้วยครับ คุณผู้ชมครับงานที่เกิดขึ้นไปมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักนะครับอาทิไทยรัฐ plus นะครับ The Crowd Momentum Alien นะครับ Data Hash Test Score นะครับแล้วก็สื่ออิสระซึ่งก็ให้ความสนใจในการเข้าร่วมนิทรรศการเท่าหรือเทียมเส้นทางความเหลื่อมล้ำคนจนเมืองที่จัดขึ้นณหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับหลังจากที่ได้ร่วมชมนิทรรศการแล้วยังได้มีการร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนในมุมมองของคนทำงานครับเพื่อที่จะสื่อสารประเด็นความยากจนความเหลื่อมล้ำหลายคนเห็นตรงกันนะครับว่าการสื่อสารประเด็นความเหลื่อมล้ำที่อาจไม่ได้น่าสนใจมากนักเมื่อเทียบกับประเด็นอื่นๆแต่ว่าประเด็นนี้ครับมีความสำคัญที่สื่อมวลชนต้องนำเสนอและหลายปีที่ผ่านมาคนในสังคมมีความเข้าใจและก็เริ่มตระหนักต่อปัญหานี้แต่โจทย์ที่ท้าทายก็คือการพูดถึงแนวทางในการแก้ปัญหารวมไปถึงทางออกซึ่งสื่อเองก็จำเป็นนะฮะที่จะต้องทำหน้าที่ตั้งคำถามชวนสังคมสะกิดให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
มันมันคิดมันชวนให้คิดต่อมากกว่าว่านอกจากตระหนักรู้แล้วอะค่ะตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคนที่เขาต้องดำเนินการพัฒนาให้มันให้คนที่อยู่ในสภาวะเนี้ยค่ะเขาต้องหลุดพ้นจากภาวะความจนนะคะเขาทำอะไรอยู่แล้วมีอีกกี่คนที่คิดเหมือนเราว่าเราจะต้องการใครสักคนมาขับเคลื่อนหรือว่าทำให้เอ่อเรื่องราวตรงเนี้ยค่ะหรือว่ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรที่มันเป็น pain point บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โครงสร้างปัญหาที่อยู่ภายใต้ที่มันควรได้รับการแก้ไขอะค่ะ เรารู้สึกว่าสื่ออาจจะต้องเจาะในมุมนั้นมากยิ่งขึ้นให้เกิดการแก้ไขจากรากฐานที่มันแท้จริงสู่อนาคตที่มันจะยั่งยืนต่อไป
เราอาจจะ มีทั้งการนำเสนอความจริง นำเสนอทางออก แล้วก็อธิบายปัญหาเบื้องหลังของของสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้คนทำว่าทำทำต่อไปครับก็ก็คิดว่ามันไม่ใช่งานง่ายแต่ว่ามันจำเป็น แล้วก็ต้องการแบบไทยพีบีเอส ไทยพีบีเอสนี่แหละครับ
ขณะที่ Data Hash นะครับก็เห็นว่าการสื่อสารของนิทรรศการด้วยการใช้ Data นโยบายเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของนิทรรศการในครั้งนี้ครับเพราะการใช้ข้อมูลการนำมานำเสนอเรื่องนโยบายเป็นสิ่งจำเป็นที่สื่อควรนำเสนอในยุคที่การสื่อสารไร้รูปแบบที่ตายตัวมากยิ่งขึ้นครับ
การเดินผ่านไปแล้วก็เห็นของที่จับต้องได้ในมุมของนิทรรศการเล่าเรื่องเนี่ยผมคิดว่าก็สร้างให้สื่อของไทยพีบีเอสเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเดินตามแกลเลอรี่เดินตามพิพิธภัณฑ์หรือเดินตามหอศิลป์เนี่ยก็ยังเจอไทยพีบีเอสเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของไทยพีบีเอสเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่ challenge ในอนาคตแล้วก็สื่อที่เท่าที่ผม เล่าได้เนอะว่าตัว นิทรรศการครั้งนี้เนี่ย น่าสนใจด้วยการเปิดด้วยเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่อง policy เรื่องนโยบายหลายๆเรื่องนำเสนอผ่านข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยของการนำเสนอข้อมูลแล้วก็นโยบายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยสนใจมันแล้วก็การทำแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจได้เสมอไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งว่าจะทำยังไงให้การเล่าเรื่องผ่านนิทรรศการมีความสนุกมากขึ้น
โดยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หรือว่าวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือการนำเสนอสิ่งที่ค้นพบนะครับจากการทำสารคดีคนจนเมืองมาตลอดทั้ง ห้า ซีซั่น ยี่สิบเจ็ด ตอนนะครับว่าจะมีการค้นหาทางเลือกและก็ทางออกได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะออกจากปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยผ่านเวที Policy Forum นะครับแก้ให้ได้ไล่ให้ทันความจนรวมไปถึงการสำรวจเครื่องมือการแก้จนนะครับที่รวบรวมมาไว้ในงานนี้ด้วยอย่างเช่นหมอหนี้เพื่อประชาชนโครงการบ้านมั่นคงครับกิจกรรมโครงการเทใจ ดอท คอม แพลตฟอร์มเพื่อการระดมทุนมีร้านปันกันด้วยนะครับที่มาให้คำปรึกษาในงานนี้ก็สามารถไปกันได้นะครับที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ